คนสำเร็จต้องมีพลังงานสูงค่ะ การที่เราจะสร้างพลังงานสูงอ่ะ บางครั้งนะคะ คนเรา การที่เราอยู่คนเดียว การที่เราไม่ได้ connect กับโลกภายนอก ไม่ได้เจอผู้คน ไม่ได้เจอวงพลังงานเดียวกันอ่ะ เราจะรู้สึกว่าเราจะสร้างพลังงานได้ยังไง นั่นคือเวลาที่เราจะสร้างพลังงานเนาะ เราบางครั้งเราไม่สามารถที่จะสร้างพลังงานภายในตัวของเราได้ตัวคนเองได้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเป็นคนมีพลังงานสูงนั่นคือเรา connect กับโลกภายนอกกับจักรวาลกับผู้คนที่เรามีส่วนมีใช้ชีวิตร่วมกัน หรือเป็นลูกค้าเป็นคนที่เราจะต้องปฏิสัมพันธ์ด้วย สิ่งเหล่านี้สามารถทำให้เราเกิดพลังงาน ครูฝนสังเกตได้จากเวลาที่ครูฝนอยู่ในกิจกรรมกับเพื่อนๆเนี่ย คือเวลาที่เรามีการปฏิสัมพันธ์กัน มีการโอ้ยเย่เย่เย่ในทีมของเราเนี่ย มันทำให้เราเป็นคนที่เฮ้ยเราตื่นเต้นเรา แล้วมันก็จะทำให้วงพลังงานของเราอะค่ะ เพิ่มศักยภาพขึ้นนะคะ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่คนสำเร็จเขาเรียนรู้นะคะ ก็คืออย่าปิดกั้นนะคะ พยายามคอนเน็กกับสิ่งแวดล้อม แล้วคุณจะเป็นคนที่ตื่นเต้น แล้วก็มีพลังงานสูงค่ะ ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์มีประโยชน์ค่ะ ครูฝน Online Expert สวัสดีค่ะ